วันนี้พามาชมสินค้าอีกเช่นเคยครับ กับเครื่องอัดฟางของคูโบต้า เอช บี หนึ่งสามห้า ครับ เอช บี หนึ่งสามห้า ใกล้จะถึงฤดูเก็บเกี่ยวครับ ใกล้จะได้อัดฟางแล้ว ท่านที่ยังไม่มีเครื่องเตรียมตัวเลยครับ ของเรามีสวยๆ เช็คพร้อมใช้จำนวนจำกัด มีสามเครื่องครับ มีหนึ่งสามห้า หนึ่งเครื่อง หนึ่งสามศูนย์ อยู่สามเครื่องนะครับ ด้านหลังก็มี เราเช็คให้พร้อมใช้นะครับ เปลี่ยนบูชเปลี่ยนใบมีด เช็ครอบเช็คระบบ ลูกปืน ลูกสูบ เช็คเรียบร้อย บูชขาเขี่ยพวกนี้เราทำเรียบร้อยครับ หนึ่งสามห้า สวยๆครับ นี่ราคา สองแสนสี่หมื่นห้าพัน บาท ชุดมัดดีไม่มีรอยเชื่อมครับ ภาพสวยพร้อมใช้ สวยพร้อมใช้ครับ ต่อมาครับ เครื่องอัดฟาง เอช บี หนึ่งสามศูนย์ Plus ธงทอง ตัวนี้ก็พร้อมใช้เหมือนกันครับ พร้อมใช้เช็คเรียบร้อยแล้ว เช็คบูชลูกสูบ ลูกปืนลูกสูบนะครับ ใบมีด เช็คระบบ บูชขาเขี่ยนะครับ เช็คเรียบร้อย หนึ่งสามศูนย์ Plus ธงทองครับ ราคา หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ตราช้างครับ เอช ดี หนึ่งสามศูนย์ Plus ธงทอง หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ อันนี้ก็ราคาเดียวกัน หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเช่นเดียวกันครับ เอช บี หนึ่งสามศูนย์ Plus ธงทอง ครับ เอช บี หนึ่งสามศูนย์ Plus มีสองเครื่อง อีกเครื่องนึงอยู่ฝั่งโน้นนะครับ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ อีกเครื่องหนึ่งราคาประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน ตามสภาพ เราต้องก็เช็คเหมือนกัน แต่สภาพไม่สวยเท่าสองตัวนี้ครับ นี่ เครื่องอัดฟางคูโบต้าครับ สภาพสวยๆ เช็คให้พร้อมใช้เรียบร้อย เรามีอะไหล่ด้วยนะครับ อะไหล่ไว้บริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มันจะเป็นลูกปืน ลูกสูบ ลูกปืน บูชขาเขี่ย กระสวย ชุดมัด หนวดกุ้งพวกนี้ก็มีครับ เพลาปั่น ยอยปั่นเราก็มีนะครับ เชือกมัดฟางก็มี ศูนย์ หก สอง สี่ เก้า ห้า ห้า เก้า ห้า เจ็ด ครับ เดี๋ยวผมช่างยูอนุพงษ์โพไพร สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ